สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน
โอน้อยออก Board Game Café ครับผมซึ่งตั้งอยู่หน้าอ่าสามแยกกาฬสินธุ์อำเภอเมืองสารคามจังหวัดสารคามครับผม
ครับ โอเคครับ วันนี้มาพบกับผมพิธีกรรายการ Safe Ripper นะครับผม และ
มุ่งมั่นครับมุ่งมั่น
เอ่อ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมภายในร้านเลยนะครับผม โอเค มามาตามมาตามมา โอเค มา โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในร้านโอน้อยออกคาเฟ่คาเฟ่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ้าของร้านนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่แอร์ครับ
อ๋อพี่แอร์ พี่แอร์ตอนนี้คือพี่ทำธุรกิจร้านนี้ใช่ไหมครับโอน้อยออก นอกจากมีบอร์ด นอกจากมีบอร์ดเกมแล้วยังมีอะไรอีกบ้างไหมครับ
ก็มีคาเฟ่ครับเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ยให้คนที่มาเล่นเกมได้เล่นได้ดื่ม
อืม และเกมที่นี่มีรูปแบบยังไงบ้างครับ
ก็เป็นบอร์ดเกมครับเป็นเกมกระดานให้เล่นครับ
อืมครับผม แล้วมีเกมไหนที่แบบเป็นยอดฮิตไหมครับ ที่ว่าคนมาเล่นแล้วจะเล่นบ่อยที่สุด
ก็ถ้าเกิดมากันหลายคนก็เกมยอดฮิตมันก็จะมีเกม Avalon Werewolf อะไรเงี้ยแหละครับ
อ๋อครับผม เอ่อ
<laughs>
แล้วผมขอสอบถามที่มาของร้านหนะครับว่าพี่คิดยังไงถึงตั้งร้านนี้ขึ้นมาครับผม
อ๋อก็ปกติเป็นคนชอบเล่นบอร์ดเกมอะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดให้เด็กๆได้มาใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
บอร์ดเกม ครับ
ก็มานั่งเล่นด้วยกันแทนที่จะเล่นเล่นแต่เฉพาะมือถืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้มาเจอกันแล้วก็มานั่งเล่นเกมด้วยกัน
ครับผม
ครับ
แล้วร้านนี้พี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่
ใช่ครับ
แล้วแนวคิดแนวคิดในการตกแต่งร้านเนี่ยครับพี่คิดตกแต่งร้านยังไงบ้าง
อ๋อปกติก็เอ่อถ้าอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกำแพงอะไรเงี้ยมันก็จะมีรายการบอร์ดเกมที่เขาเน้นเอ่อธีมที่แบบว่าโบราณโบราณหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออใช้ลักษณะสติกเกอร์รูปก้อนอิฐอะไรเงี้ยมาแล้วก็มีการเอ่อหย่อนไฟอ่าตามโต๊ะต่างๆให้ลูกค้าได้เล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
ประมาณนี้
แล้วที่ร้านเห็นว่าปกติจะมีการจัดแข่งด้วยไหมครับ
ก็มีเป็นทุกปีอะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีเวนต์แบบประมาณว่าเออวันเกิดร้านอะไรเงี้ยครับก็จะมีอะไรตอบแทนลูกค้า
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ก็ถ้าเกิดจะดูเรื่องเกี่ยวกับเกมมันก็จะมีเกมถ้าเกิดเอ่อมากันเยอะมันก็จะเป็นมีเกมเน้นเกมปาร์ตี้
อืม
จบง่ายๆจบเร็วๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกพวก
ครับผม
Avalon Werewolf อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมาสามสี่คนก็จะมีเกมให้เล่นเยอะพอสมควรนะถ้าเกิดเป็นเกมที่ไม่ปาร์ตี้อ่ะก็จะอยู่ในชั้นพวกนี้นี่แหละครับ
ครับผมแล้วถ้าเป็นแบบมือใหม่มาอย่างเงี้ยจะมีวิธีจะมีสอนเล่นด้วยไหมครับ
สอนได้ครับสอนได้
สอนได้แล้วมี
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีคนมาครั้งแรกก็คือเขาก็จะบอกว่าเออแนะนำเกมไหนพี่อะไรเงี้ยก็
ครับผม
จัดให้ได้ครับ
แล้วเกมไหนที่แบบเหมาะสำหรับมือใหม่บ้างครับมือใหม่เริ่มเล่น
อืมก็หลายเกมอยู่นะครับ <laughs> แล้วแต่เลยว่าว่าเออเขาชอบเล่นแนวไหนมันมีทั้งแบบว่าแนวทำแต้มแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าพวกอย่างนี้
ครับผม
นะครับ ส่วนใหญ่เน้นแข่งแต้มแหละถ้าเกิดถ้าเกิดจะเล่นแข่งกัน แล้วมันก็จะมีพวกที่เอ่อเล่นร่วมมือกัน
ครับ
ช่วยกันว่าอ่ะจบภารกิจแล้วเราต้องปราบบอสให้ได้ก็อย่าง พวกเนี้ยครับมาเวลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อ่ะก็จะเป็นเล่นช่วยกันอันนี้เล่นได้ห้าคน นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกแกล้งกัน แกล้งกันก็อ่า
แกล้งกันเป็นแบบไหน
แกล้งกันก็จะเป็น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  อ่าเดี๋ยวนะ Survive เนาะ อ่าอันนี้ก็ เป็นแบบว่าติดเกาะครับ ติดอยู่ในเกาะแล้วก็พยายามช่วยคนของตัวเองสีของตัวเองออกมา ขึ้นฝั่งให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าก่อนที่ภูเขาไฟในเกาะมันจะระเบิด
ครับผม
อ่าก็จะแบบว่านั่งเรือไปด้วยกันอยู่ดีๆก็อ่าทำเรือล่มอ่าไปกินเอาสัตว์ประหลาดไปกินตัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าตอนจบก็แข่งแต้มกัน ครับประมาณนี้
แล้วปกติมีคนมาใช้บริการเยอะไหมครับที่ร้านนี้
ก็มีมีกลุ่มที่เล่นประจำครับ
เล่นประจำ
ก็จะมีกลุ่มเอ่อเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนเป็นคนทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากไฟล์คลิปมีปัญหาช่วงนึงได้หายไป เลยตัดเข้าสู่ช่วงฝึกเล่นเลยแล้วกันนะครับผม โดยที่ part หลังจากนี้จะเป็น part ในการอธิบายอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็ขออภัยผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ด้วยนะครับผม โดยที่เกมที่พี่เจ้าของร้านแนะนำมาก็คือเกม Ticket to Ride เราจะอธิบายคร่าวๆก็คือ เป็นเกมที่เราต้องสร้างเส้นทางสายรถไฟของตัวเองนะครับ โดยในการเล่นจะมี quest ที่เราต้องทำทั้งหมด สี่ quest ด้วยกัน โดยจะเป็น quest ย่อย สาม quest และ quest หลัก หนึ่ง quest และการตัดสินผู้แพ้ชนะในเกมนี้ก็คือเราต้องดูว่าเบี้ยใครเดินได้แต้มมากที่สุดนะครับผม เกมบอร์ดเป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆเลย ซึ่งขณะที่เราขณะที่เราไปถ่ายทำอยู่นั้น เราก็ได้เล่นเกมบอร์ดนี้ปาไปประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่เพลินมากอยากแนะนำให้ทุกคนได้มาลองเล่นกันนะครับ โดยที่ร้านโอน้อยออก Board Game Café ไม่ได้มีแค่เกม Ticket to Ride อย่างเดียว ยังมีเกมอีกมากมายหลากหลายชนิดให้เล่นด้วยกัน ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อกับทางเจ้าของร้านได้ทางเพจโอน้อยออก Board Game Café ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้านที่อนุญาตในการถ่ายทำคลิปนี้ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดหลายจุดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า Adios.
Knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.